กดไลค์นะครับอ่า ใน เฟซบุ๊ก ง่ายๆรับไปเลยต้นทานตะวัน ถั่วฝักยาวนะครับ รับง่ายๆนะครับ รับของแจก เอาผู้ใดสงสัยว่าเสียมีอยู่ไส อยู่หน้าบ้านพ่อยี่มี่นะครับเด้อ พ่อยี่มี่พ่อเพียงอ่า กดไลค์กดแชร์แฟนเพจนะครับอ่า รับไปเลย รับง่ายๆต้นทานตะวันนะครับอ่ะ ไม่ต้องเพาะปลูกเอง เอากับเราไปปลูกได้เลย อ่า อ่าง่ายๆนะครับง่ายๆ ทานตะวัน ถั่วฝักยาวนะครับเอา รับไป อ้าว
เพียงแค่ท่านนะคะ
อ้าวของใคร
กดไลค์กดแชร์กดแชร์แฟนเพจ
ครับ
เปลี่ยนแล้วเปล่าลูกมัน
เกษตรนะครับ
เอาข้าวอะไรมีถั่วด้วยนะ
search คำว่าเกษตรอีสานนะครับภาษาอังกฤษ
เอาอยากได้ถั่วฝักยาวเชิญเลยครับเราก็จะมอบถั่วฝักยาวมาพี่แบงค์เรามอบถั่วฝักยาวต้นไหนลูก
ก็ได้ภาษาไทยก็ได้ เอาตัวไหน
ไหนเอาต้นไหนถั่วฝักยาวออก
กินกับผัก เอาเอาเอา